เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V โดยผมพาทุกคนมาอยู่กันที่เซิร์ฟเทเบต้าเซิร์ฟเทเบต้ามีการปล่อยให้ทดสอบทางด้านของ Survivor ตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้ว นั่นก็คือเจ้าลูก้าบราวซ่านั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าลูก้าบราวซ่าเขาคือนักโทษนะครับผมความสามารถบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ในวันนี้ผมจะทำการรีวิวความสามารถของเขาทั้งหมดแบบละเอียดนะฮะว่าไอเทมเขาทำอะไรได้บ้าง รวมถึง passive ส่วนตัวของเขาจะมีความโกงขนาดไหน ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม และนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆฮะเมื่อทางด้านของลูก้าบราวซ่าอยู่ภายในเกมบอกเลยว่าเท่อยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ทางด้านของไอเทมประจำตัวของเขาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 อย่าง อย่างแรกคือถุงมือ อย่างที่ 2 นั่นก็คือลูกแก้วไฟฟ้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดกันที่ทางด้านของถุงมือกันก่อน เมื่อเรากดทางด้านของไอเทมถุงมือไปแล้วฮะมันจะทำการเปิด map แบบนี้ คล้ายๆกับตัวทนายหรือทางด้านของ Lucky เมาเราสามารถ mark จุด 2 จุดให้มันลิงก์กันได้ จุด 2 จุดคืออะไร จุด 2 จุดนั่นคือเครื่องถอดรหัสหรือเครื่อง cipher เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เครื่อง cipher ที่ผมทำการลิงก์ซึ่งกันและกัน มันจะมีทางด้านของแสงสีออกม่วงๆเนี่ย sync กันอยู่นั่นเองฮะสองเครื่อง sync กันอยู่จะมีการโอนถ่ายความสำเร็จเครื่องต่อเครื่องได้นั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของถุงมือฮะใช้แล้วจะติด cooldown 30 วิถึงจะ sync จุดอื่นได้ต่อนะครับผมเดี๋ยวผมรอให้ทางด้านของ cooldown ครบก่อนจะอยู่ด้านล่างนะฮะที่เป็นเวลานับถอยหลังมานับถอยหลังมาจาก 30 วินะครับผมเมื่อนับถอยหลังหมดแล้วเราสามารถ sync เครื่องใหม่ได้เลยฮะผมจะ sync เครื่องตรงกลางซ้ายนะฮะกับเครื่องปัจจุบันที่อยู่ตรงนี้ คราวนี้พอผม sync ไปแล้วฮะมันก็มีสายสัมพันธ์หรือว่าสาย sync แบบนี้เป็นสายสีม่วงๆฟ้าๆแบบนี้นั่นเองฮะต่อมาฮะการโอนถ่ายข้อมูลจะโอนถ่ายยังไงฮะให้เรามาทำการถอดรหัสที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับผมมันจะมีออร่าเป็นวงกลมๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะแล้วจะมีไอคอนอยู่ด้านขวามือของหลอดสีเหลืองเห็นไหมครับผม ตรงนี้เราต้องไปกดเพื่อที่จะเลือกว่าเราจะส่งข้อมูลไปขนาดไหน โดยการส่งข้อมูลเนี่ยเราสามารถส่งได้ตั้งแต่0จนถึง 48% นะครับผม ตอนนี้ผมเลือกไปที่ 48%เมื่อเราทำการถอดรหัสเครื่องนี้ มันก็จะทำการส่งข้อมูลนะฮะ ส่งความสำเร็จไปอีกเครื่องหนึ่งลองดูหลอดด้านล่างเป็นหลอดสีขาวนะครับผม สีดำสีขาวเนี่ย ก็คือความสำเร็จมันก็ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูทางด้านของอีกเครื่องให้ดูด้วยนะครับผม เมื่อเราทำการถอดรหัสทั้ง2เครื่องมีการ sync กัน เครื่องทั้ง2เครื่องเสาจะสั่นทั้ง2เสานะครับผม ซึ่ง Hunter ถ้าเกิดใครที่ชอบมองเสาเนี่ยบอกไว้เลยว่าคุณอาจจะ warp หรือว่า teleport ไปผิดเครื่องก็เป็นไปได้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งเครื่องฮะว่าความสำเร็จมันขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะ ก็จะเป็นเครื่องอยู่ใกล้ๆกับโรงงานนั่นเองนะครับผม แล้วก็การถอดรหัสเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีอย่างเดียวสำหรับไอเทมถุงมือของเขาอะมันมีข้อเสียอยู่ด้วยฮะ บอกเลยว่ายิ่งไกลยิ่งถอดรหัสได้ช้านะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมมาแตะให้ดูก่อนว่าความสำเร็จมันขึ้นจริงๆ นี่เห็นไหมฮะ ขึ้นมาประมาณสัก 15% ฮะแล้วเราก็สามารถส่งความสำเร็จจากตรงนี้ไปยังเครื่องปลายทางได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมต่อมาฮะระยะทางยิ่งไกลยิ่งถอดรหัสช้าฮะให้เพื่อนสังเกตหลอดบนและหลอดล่างมันจะมีตัวเหมือนตัวลิงก์กันอยู่ฮะอยู่ซ้ายขวาเนี่ยเป็นสีออกส้มๆฮะตัวนี้คือสถานะการลิงก์ฮะถ้าเกิดสีเขียวถือว่าเชื่อมต่อได้ดีถ้าเป็นการเชื่อมต่อสีส้มแบบเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าเชื่อมต่อได้ดีปานกลางนะครับผมถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นการเชื่อมต่อที่ไม่ดีจะทำให้เราเนี่ยถอดรหัสได้ช้าเอามากๆนั่นเองนะครับผมต่อมาเรามาดูในมุมมองของ Hunter ฮะหลายคนสงสัยแน่นอนว่า Hunter สามารถทำลายทางด้านของกล่อง sync ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าสามารถทำลายได้ผมจะทำลายให้ดูด้วยฮะแล้วก็ทางด้านของออร่าพิเศษแบบว่าถ้าเกิดมันเป็นกล่องที่ sync กันจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนฮะ Hunter ต้องเดินหาเอาเองเมื่อเจอทางด้านของกล่อง sync แล้วฮะให้เราทำการกดปุ่มทำลายทิ้งได้เลยเมื่อทำลายไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นการหยุดการเชื่อมต่อหรือการ sync เครื่องแต่ละเครื่องกันนั่นเองนะครับนอกจากนั้นฮะเมื่อ Hunter ทำลายทางด้านของกล่อง sync ไปแล้วฮะจะทำให้ทางด้านของ Survivor เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อกับจุดนั้นได้นะฮะเป็นระยะเวลา 45 วินาทีต้องไปเชื่อมต่อกับจุด sync จุดอื่นนั่นเองนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยฮะความสามารถไอเทมของตัวลูก้าบราวซ่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะเมื่อเราทำการเชื่อมต่อหรือว่า sync เครื่องถอดรหัสซึ่งกันและกันแล้วเราทำการแตะเครื่องถอดรหัสแล้วให้มันมีรัศมีหรือว่ามีออร่าอยู่ใกล้เครื่องเป็นรัศมีวงกลมม่วงๆแบบนี้แล้วฮะถ้าเกิด Hunter กับตัวเราอยู่ในรัศมีวงกลมสีม่วงๆมันจะส่งผลให้ Hunter เนี่ยได้รับกระแสไฟฟ้ามีอาการชะงักเป็นช่วงๆด้วยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่เราวิ่งอยู่ในวงกลมแบบนี้นะครับผม Hunter อยู่ในวงกลมแบบนี้มันจะมีอาการชะงักแบบนี้ฮะเป็นช่วงเวลาหนึ่งประมาณสัก 0.5 วิจนถึง 1 วินาทีฮะโดยประมาณนะครับผมจะวนให้ดูอีกสัก1รอบถึง2รอบเห็นไหมฮะนี่ช็อตเองนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะย้ำว่าผมนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งรอบๆฮะเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีพวกกระแสไฟฟ้าเนี่ยช็อตไปที่ Hunter เรื่อยๆแบบนี้นั่นเองฮะเหมาะมากๆกับสายจุกด้วยนะครับผมต่อมาฮะลูกแก้วไฟฟ้านะครับผมอยู่ใกล้ๆกับถุงมือเราสามารถกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเรากดใช้งานไปแล้วมันจะคล้ายๆกับคำสาปของแพทริเซียขั้นหนึ่งก็คือจะทำให้ Hunter เนี่ยติดสถานะ stun ไป 1 วินาทีนะครับผมเมื่อเราใช้งานทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าไปแล้วเราต้องไปทำการเก็บประจุไฟฟ้าใหม่ฮะโดยให้เราไปอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นออร่าสีฟ้าแบบนี้มันจะมีหลอดสีเหลืองอยู่ด้านล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับผมเมื่อหลอดเต็มแล้วเราจะสามารถใช้ทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้านี้ได้เรื่อยๆแต่เมื่อใช้ไปแล้วฮะจะต้องรอ cooldown 45 วินาทีเมื่อครบ 45 วินาทีเก็บชาร์จเรียบร้อยเราก็สามารถใช้ทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเชื่อเลยฮะหลายคนต้องมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวแน่นอนฮะว่าทางด้านของลูก้าบาลซ่าเนี่ยสามารถใช้ทางด้านของตัวลูกแก้วไฟฟ้าช่วยเพื่อนร่วมทีมจากการอุ้มได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าสามารถช่วยได้ลองดูจังหวะนี้ครับผมทำการใช้ทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าไปแล้วฮะเพื่อนร่วมทีมที่เป็นทางด้านของตัวชาวสวนโดนอุ้มอยู่เขาหลุดจากการโดนอุ้มโดยทันทีนั่นเองก็บอกแล้วว่าเหมือนทางด้านของ 31 แพทริเซียเลยครับผม นี่คือ passive ตัวแรกด้วยฮะมันมีข้อมูลที่มันลิงก์กันระหว่าง passive ตัวที่ 1 กับไอเทมลูกแก้วไฟฟ้าฮะผมก็เลยรวมไปอันเดียวกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ passive ตัวที่ 2 กันต่อฮะสำหรับ passive ตัวที่2ฮะเขาบอกว่าทางด้านของลูก้าบาลซ่าสามารถส่งกระแสไฟฟ้าจากประตูทางออกบานหนึ่งไปยังอีกบานหนึ่งได้ วิธีการง่ายๆเหมือนกันเลยฮะทำการใส่รหัสเข้าไปที่ประตูทางออกฮะแล้วเราก็ตั้งว่าเราจะใส่ประจุไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าไปยังอีกประตูหนึ่งแค่ไหนนั่นเอง หลอดบนคือหลอดประตูนี้หลอดล่างหลอดขาวคือหลอดประตูด้านไกล ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมมาเปิดประตูฝั่งนู้นถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้และความเร็วจะเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ถ้าเกิด hunter ทำลายกล่องเก็บประจุนะครับผมตรงประตูทางออกเนี่ยจะทำให้หลอดความสำเร็จเนี่ยลดลง 15% นั่นเองฮะสำหรับหลอดลดลง 15%เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่ามีผลเกี่ยวกับเครื่อง cipher หรือเครื่องถอดรหัสด้วยหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ผม test อยู่แค่คนเดียวมันเลย test ยากอยู่เหมือนกัน ต่อมาเราไปดูกันที่ passive ตัวสุดท้าย passive ตัวที่ 3สำหรับ passive ตัวที่3ฮะเขาบอกว่าเมื่อลูก้าบอลซ่าทำการ sync เครื่องซึ่งกันและกันแล้วนะครับผมจะทำให้เขาสามารถถอดรหัสได้เร็วขึ้น 10%นะครับผมแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งชะล่าใจไปอย่าคิดว่าตัวนี้มันถอดรหัสเร็ว เพราะความเร็ว 10%ที่ถูกเพิ่มเข้ามาฮะมันต้องไปหักล้างกับระยะการ sync เครื่องด้วยนะครับผมโดยไอเทมถุงมือฮะเขามีคำอธิบายที่บอกไว้แล้วว่าเมื่อมีการ sync เครื่องซึ่งกันและกันแล้ว จะทำให้ตัวลูก้าบอลซ่าถอดรหัสช้าลง 10-20%แล้วแต่ระยะห่างของเครื่อง 2 เครื่องที่มีการ sync กันนะครับผมซึ่งผมมองว่าเมื่อหักล้างไปแล้วสมมติว่าถ้าเกิดหักล้าง 10 ต่อ 10 เนี่ยเร็ว 10 ช้า 10 มันก็เป็นการถอดรหัสแบบปกติ ไม่ได้ถอดรหัสได้เร็วกว่าปกติเลย ถ้าเกิดเครื่องอยู่ไกลมากๆ ถอดรหัสช้า 20%มาเพิ่มความเร็วตรงนี้ไป 10%เท่ากับลูก้าบาลซ่าจะถอดรหัสช้า 10%หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะเอาไปคิดดูแล้วเอาไปคำนวณเพิ่มเติมนะฮะ นอกจากทางด้านของ passive ตัวที่3ฮะที่เขาบอกว่าถอดรหัสเร็ว 10%แล้ว skill check ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นน้อยลง 30%ด้วยฮะ มองอย่างนี้มีแต่ข้อดีซะส่วนใหญ่ข้อเสียน้อยเหลือเกิน มีข้อเสียเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อฮะสำหรับ passive ตัวที่ 3 ระยะรัศมีเสียงหัวใจเต้นของลูก้าบอลซ่าจะแคบลง 20%ฮะ ถามว่าแคบลงคืออะไรจากปกติแล้วสมมุติว่าเราจะต้องไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเมื่อ hunter เข้ามาใกล้เราในระยะ 10 เมตร แต่ถ้าเกิดเป็นลูก้าบอลซ่า hunter เข้ามาระยะ 8 เมตร เราถึงจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นทำให้ตัวของเราสามารถโดน hunter โจมตีได้ง่ายกว่าตัวละครตัวอื่นนั่นเองครับ และนี่คือความสามารถทั้งหมดของลูก้าบาลซ่าฮะหากมีข้อผิดพลาดประการใดในการอธิบาย หรือการรีวิวขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับความสามารถมัน หรือมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับทางด้านของลูก้าบาลซ่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมพรุ่งนี้จะมี gameplay ของลูก้าบาลซ่าเจอกับ hunter จริงๆ ที่เป็นคนเล่นจริงๆ ไม่ใช่ bot นะฮะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้ดูแล้วกัน วันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ